ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเนี่ย จะมาอะไรล่ะ ก็นี่ไง เออ Dead by Daylight เล่นฟรี ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละนะ แต่ผมไม่รู้อยู่คนเดียว เออ นั่นสินะ ผมไม่รู้อยู่คนเดียว แต่ผมก็ โหลดมาแล้วแหละ แต่โหลดนานอยู่นะ เพราะว่าเกมมันตั้ง ยี่สิบ กว่าเมกเอง แต่เหลืออีกเล่นฟรีเหลืออีกหนึ่งวันแล้วก็เจ็ดชั่วโมงนะ ก็ยังทันอยู่ แต่นี่ผมไม่ได้ซื้อเลยนะ ไม่ได้ซื้อเลยนะ เพราะว่าเล่นฟรีนะ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูว่าสนุกหรือเปล่า ผมเล่นตาหนึ่งแล้วเพราะว่า เอ้ย เพราะว่าอะไรอ่ะ ผมได้เล่นตาหนึ่งแล้วก็สนุกดีแต่หาห้องนาน หาห้องนานมากเลยเพราะว่าเป็นไอเนี่ย killer ใช่หาห้องอย่างนาน พอเป็น survivor ก็คือหาห้องอย่างง่าย โอเค ไปเล่นกันเลยดีกว่า รอเข้าเกมแป๊บ เอาแล้วนะฮะผมก็ได้เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ ก็เราจะมาเล่น เป็นฆาตกรแล้วกัน หรือว่า killer ผมก็มีแค่เนี้ยนะ เพราะว่าเล่นฟรีอะเนาะ มันไม่ได้ซื้อมา เอาเล่นตัวไหนดีนะฮะ The Nurse ก็เล่นไม่เป็น นี่ผม เล่นตาที่สองแล้วเนี่ย เอาตัวกระต่ายแล้วกันนะ up skill แป๊บ กดค้างไว้ เขาให้แต้มแดงมาสองแสนนะ สองแสนห้ามั้ง ผมจำไม่ได้ ก็เวลสองเดี๋ยวค่อยแล้วกัน พร้อมเลยดีกว่า รอไป รอนานหน่อยนะ เพราะว่าเหมือนไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะ เมื่อกี้ก็ได้ทำการรอเป็นที่เรียบร้อย หาห้องไม่เจอสักที ผมก็เปลี่ยนเป็น Survivor แล้วกัน เอาคนนี้แล้วกันนะ เออ perk ก็ไม่ค่อยมีอะไร อัพไปแล้วกัน อืม เลเวลสาม งั้นก็พร้อมเลยดีกว่านะฮะ ห้อง Survivor เนี่ยมันจะหาเร็วกว่าห้อง Killer นะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เท่าที่ผมเล่นมานะฮะ รอดีกว่า เอ้ย มาแล้วเห็นไหม มาแล้ว แต่ห้อง Killer แม่งไม่มีเลย หาห้องอย่างนานฮะ สามคนฮะ ไป พร้อม เฮ้ย เนี่ยหาห้องนาน เอ้ย หาห้องง่ายมากนะ พวก Survivor อะไรเนี่ย เอ เอฟ เค อะไรนะ เฉยเลย เอ้า อะไรเนี่ย กวนตีนนะเราเนี่ย เริ่มกันเลยดีกว่านะ คาจิเมโยกะ ดูดิมี perk อะไรมั่ง อะไรเนี่ย ไม่รู้เลยเนี่ย เห็นเล่น เห็นใน Steam เล่นฟรีก็เลยโหลดมาเล่นสักหน่อย เพราะว่าเกมมันก็นานแล้วนะ น่าจะให้เล่นฟรีอะไรเงี้ย ก็ดี ก็ดีเหมือนกันฮะ พูดอะไรกูวะเนี่ย เอาละฮะ ก็ มาสักทีสินะ เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เราจะไปหาฆาตกรนะฮะ เกมนี้กระโดดไม่ได้นะ ถ้ากระโดดก็ได้เปรียบมาก อ่าฮะ ยังไงยังไงหาฆาตกรดีกว่ายังไง ยังไงครับยังไงยังไง ฆาตกรอยู่ไหนครับ ดูว่าฆาตกรเขาเป็นใคร ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องปั่นเวน พูดผิด เอ็ม หนึ่ง กดอะไรวะ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย มาดิ เว้ยมาดิ มาดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับซิกแซกซิกแซกมาดิครับ ซิกแซกมาดิครับโอ้โหโดนไปหนึ่งดอก หวาดเสียวมากครับหวาดเสียวมากครับผม หวาดเสียวมากครับ หวาดเสียวมากครับ หวาดเสียวมากครับหลบไปหวาดเสียวมากครับผม หวาดเสียวมากครับผมนะ หวาดเสียวมากครับ หวาดเสียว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 ไป หวาดเสียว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  หวาดเสียวหวาดเสียวไปหวาดเสียวโอ้โห อะไรครับเนี่ย The Nurse อะไรครับเนี่ย มาครับมาครับ The Nurse The Nurse The Nurse ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย The Nurse The Nurse The Nurse ว่าไง The Nurse มันมองมองหลังไงวะ up up ไป up ไปครับ up ไป up ไปครับ up ไป up ไปว่าไง ว่าไงโอ้โหเสียวตูดเสียวตูดเสียวหลังเสียวหลัง โอ้เสียวหลังครับ เขาไม่เล่นเลยนะเขาไม่เล่นเลยนะเขาไม่เล่นเออเขาเขาตามอยู่โอ้โหเฉียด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 สิวเฉียดสิวครับผมนะโอ้โหมันมาก มาครับมาครับมาครับว่าไงว่าไง The Nurse The Nurse ผมว่าไงครับ The Nurse ผมว่าไงครับ เอ็ม หนึ่ง กดตรงไหนวะ เวเนอร์ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยกดตรงไหน อ๋อ The Nurse มา The Nurse มาครับมาครับมาครับผม มาครับมาครับมาครับผมมาครับโอ้โหมาครับ ไล่ไล่แต่ผมคนเดียวเลยโอ้โหปะโถเอ้ยอะไรครับเนี่ยมาครับมาครับ มาครับ The Nurse มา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 ครับ The Nurse มา The Nurse มา The Nurse มาครับอันแน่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 ครับอันแน่ครับ อันแน่ครับผมนะไล่ไปไล่ไปโอ้โหไม่ทันครับ ไม่ทันครับไม่ทันครับผมไม่ทันครับ ไม่ทันครับมาครับ The Nurse ว่าไง The Nurse ว่าไง The Nurse ว่าไงมาครับมาครับมาครับ The Nurse ไปครับซ่อนตัว ซ่อนตัว ซ่อนโอ้โห แม่งเอ้ยกดผิดครับ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ ดิ้นดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไปครับดิ้นไป เอ็ม หนึ่ง กดตัวไหนวะ เอ็ม หนึ่ง อ่ะโอ้โหเพื่อนๆโดนแล้วโดนซะแล้วกูโดนซะแล้ว โดนซะแล้วโอ้โหโดนซะแล้ว โดนซะแล้วโดนซะแล้วโดนซะแล้ว กูโดนซะแล้วโดนซะแล้วมาเพื่อน เฮ้ย เอ็ม หนึ่ง กดตรงไหนอ่ะ เอ็ม หนึ่ง อ่ะ กดไม่ได้อ่ะกดตรงไหนอ่ะเล่นไม่เป็น เอ็ม หนึ่ง กดตรงไหนวะเพื่อน อ๋อเมาส์หนึ่งเหรออ๋อ อ๋ออุ้ยอุ้ย อย่าสู้อย่าสู้ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมามามา มามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมา เพื่อนมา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 โอ้โหเกินเกินมาเพื่อนมา เพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาครับ ว่าไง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 ครับเอาละครับเอาละครับว่าไงครับ เอาละครับว่าไงครับ เอาละครับเดี๋ยวเนิร์ดเดี๋ยวเนิร์ดว่าไงเดี๋ยวเนิร์ดว่าไง เดี๋ยวเนิร์ดว่าไงเดี๋ยวเนิร์ดว่าไงมาเดี๋ยวเนิร์ดว่าไงว่าไง เดี๋ยวเนิร์ดว่าไงเดี๋ยวเนิร์ดว่าไงมามาหาพี่น้อง มามามา ไปไป เฮ้ยไปไป มาดิมาดิไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกมา มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับผมมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ เล็งเล็งฆาตกรหน่อยเล็งฆาตกรหน่อยแล้ว ยึกยักยึกยักยึกยักอะมาดิ มาดิครับน้องๆอุ้ย เฮ้ยออกเลย <laughs> เพื่อนเราออกเลยเว้ยอะไรวะ อะไรวะเฮ้ยเกินไป มาดิครับมาดิครับ เดี๋ยวเนิร์ดเหรอ ตึบแตรบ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 ตึบ โอ้โคตรมันครับ โหอะไรวะเนี่ยกดสิ อ๋อ กดค้างครับกดค้าง <coughs> อ๋อโดนแขวนเพื่อนเราโดนแขวนนะฮะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะก็ต้องขออภัยนะที่เล่นกากนะฮะ เราก็ไม่ค่อยเล่นเก่งเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเนิร์ดอยู่ไหนเดี๋ยวเนิร์ด มองหลังไงวะมองหลัง เฮ้ยไม่ใช่โอ้แม่งเอ้ย หนีเลยหนีเลยหนีเลย หนีเลยครับหนีเลยครับ เพื่อนโดนแบกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนแขวนโดนแบกมาก เอาแล้วครับเอาแล้วว่าไงครับ ทำไมเราไม่รักษาตัวเองวะฮะ รักษาตัวเองไงวะ ก็ร้องเลยเฮ้ย ร้องแรงหนามาดิเดี๋ยวว่าอ่าอยู่อยู่ตรงนู้นนะฮะ เอาวะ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  โหไม่อยู่ห้อง วี ไอ พี เลยอยู่ห้องล่างเลยอ่ะ เวรเนอะทำไงเดี๋ยวนะ เฮ้ย มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับโอ้โหโดนจับได้อะอะไรอะ
What's
ดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไป กดไว้กดไว้กดไว้ กดไว้ครับกดไว้ครับกดไว้ครับอุ้ย เราเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะก็ ต้องขออภัยนะที่เล่นไม่เป็นนะฮะผมนะ อุ้ยยาโอ้นิดเดียว กดจนเมื่อยมือแล้วโอ้ตายเออ
Nice.
ตายซะแล้ว แอะ แน่โอเคครับก็ จบแล้วนะในการ เล่นครั้งแรก หรือเปล่าวะ เกินดำเนินต่อไปดีกว่าโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยผลอะไรวะผมเซ่ผลเฉยเลยจะกินผลไม้ได้ไงโอเคครับก็ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆ